ว่าทักษิณพลาดนะครับคราวนี้พูดกันละกลัวรัฐประหารละนะเห็นไหมฮะการเมืองมันงวดงวดงวดเข้ามาทุกทีละ ทุกอย่างมีเวลาของมันนะการเมืองก็มีเวลาของมันนะตอนนี้ใกล้เวลาเข้ามาทุกทีผมเรียนหุ้นส่วนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนต้อง ใจเย็นๆฮะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ Entertainment Complex นะครับที่รัฐบาลนะครับออกมาทำการตอบโต้ช่วยกันตอบโต้จะดัน Complex Entertainment เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรให้ได้
นะครับการลงมติในสภาวันนี้นะครับล้วนสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการผลักดันนะครับ Entertainment Complex นะครับของรัฐบาลนั้นมีความเร่งรีบเกินความจำเป็นอย่างน่าสงสัยจริงๆนะครับซึ่งสาเหตุนะครับที่ทางฝั่งของพรรคประชาชนเองเราไม่เห็นด้วยกับความเร่งรีบขนาดนี้นะครับมีหลายสาเหตุด้วยกันซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะให้ทางคุณผลิตนะครับในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองนะครับที่ทำการศึกษาเรื่องนี้อยู่นะครับได้นำชี้แจงเหตุผลต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่ามีเหตุผลอย่างไรบ้างที่เราไม่เห็นด้วยกับการเร่งรีบนะครับการผลักดันร่างขนาดนี้ครับ
สสพรรคพลังประชารัฐ มาแสดงความนอบน้อม ต่อจิตวิญญาณในการต่อสู้เพื่อแผ่นดินของท่านทั้งหลาย ที่เสียสละ มาวันนี้มาเปล่งเสียงให้ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองได้รับทราบว่าการพนันคาสิโนสถานบันเทิงครบวงจรเป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยปฏิเสธ นอกจากนั้น ในครั้งรัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านทรงยกเลิกบ่อนการพนันทั้งที่มีรายได้ 800,000 บาทในขณะนั้นเพราะฉะนั้นเราจะน้อมนำพระบรมราชโองการของพระองค์ท่านมาสู่ปฏิบัติเพราะเราคือลูกหลานไทย ผมอยากวิงวอนไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งอยู่ด้วยกัน ว่าวันนี้กลับมาสู่ตัวตนของตนเอง เป็นตัวแทนของประชาชนฟังเสียงประชาชนเลิกเป็นทาสของนายเงินในพรรคเสียทีครับและพรรคพลังประชารัฐขอยืนยัน ว่าเราจะต่อสู้คัดค้าน ทั้งใน และนอกสภา ถ้าในสภาเราพ่ายแพ้เราพร้อมจะเข้าสู่ขบวนการของประชาชนเพื่อเปล่งเสียงให้ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองได้รับทราบว่าหยุดทำร้ายประเทศไทยหยุดการพนันแล้วหันมาใส่ใจกับพี่น้องประชาชนความเป็นอยู่ปัญหาปากท้องอีกหลายเรื่องที่ต้องรีบทำผมไม่เห็นดีด้วยในการลุกลี้ลุกลนเอากฎหมายฉบับนี้เข้าแล้วมาเพื่อยืนยันว่าจุดยืนพรรคพลังประชารัฐเราจะยืนอยู่เคียงข้างประชาชนเราไม่เอาคาสิโนครับขอบคุณครับ
เอาแล้ว เพื่อไทยอัดฝ่ายค้านเลยนะ บอกว่าเล่นเกมโยนบาตรให้รัฐบาลแบบเนี้ย ขออย่าทำประชาชนเนี่ยเขาเบื่อการเมืองกันหมดแล้ว เดี๋ยวทหารก็ออกไปอีกหรอก โต้เร่งดันกฎหมาย Entertainment Complex เพื่อนายทุน แบบเนี้ยต้องตั้งคำถามว่าสรุปแล้วคุณเนี่ยรักประเทศชาติ รักบ้านเมืองจริงหรือไม่ คุณวิสุทธ์กล่าวนะ ต่อมาแกก็บอกอีกว่าเราต้องทำงานร่วมกันอีก2 ปี ถ้าเล่นกันอย่างเงี้ยมันจะดีหรือ ถ้าฝ่ายรัฐบาลจะเล่นเกมบ้างมันไม่เหมาะ อย่าเอาความทุกข์ของประชาชนมาเป็นเกมการเมือง เพราะประชาชนที่รับฟังการอภิปรายอยู่ เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น สุดท้ายการเล่นเกมการเมืองที่ทำลงไปไม่ได้ดีต่อใครเลย การเป็นนักการเมืองอย่าใช้สภามาชิงเหลี่ยมการเมืองกัน ประชาชนจะเบื่อหน่ายเอ้า เขาไม่อยากเห็นสสทะเลาะกัน หากจะใช้สภาตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเราเปิดกว้าง การเมืองใหม่ต้องสร้างสรรค์ ใครคิดทำอะไรไม่ดีในสภา ผมตำหนิหมด อย่าให้ประชาชนเบื่อการเมือง ถ้าเบื่อมากๆ เดี๋ยวทหารก็ออกมาอีก
โลกวันนี้สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือ
อยากให้
อเมริกาเปิด ครั้งนี้นะครับในการจัดการเรื่องมาตรการภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับของโลกนะครับแล้วมันจะกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง กับประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศเล็กสิงคโปร์เนี่ยนายกก็ออกมาพูดกับประชาชนกันแล้วว่าให้เตรียมตัวที่จะเผชิญกับมาตรการเหล่านี้ขนาดเขาโดนแค่ 10% นะครับเราโดนตั้ง 36 เราก็ต้องคิดมาตรการและอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะเพิ่มรายได้อย่างมากนะครับเพื่อจะให้มันมีเม็ดเงินเข้ามาในระบบแล้วถ้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยผมอยากให้ได้เห็นกันว่าเราไม่ได้คิด Entertainment Complex กับคาสิโนเนี่ยแค่ตั้งขึ้นมาแล้วก็มีเราคิดถึงกระบวนการในการที่จะสร้างเงินหมุนทั้งหมดให้มันเกิดขึ้นและมันจะช่วยทำให้เศรษฐกิจประเทศดีขึ้น
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ ฝ่ายค้านนะก็ประกาศจะลงถนนถ้า Entertainment Complex นั้นผ่านสภาผู้แทนราษฎร นะครับในขณะที่วุฒิสภานะครับก็มีการแถลงว่าส่วนใหญ่ ยืนยันว่าจะไม่ผ่านความเห็นชอบ นะครับ ก็นั่นคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่วิสุทธ์นะ ก็บอกว่านโยบายฝ่ายค้านอ้างนโยนบาปให้รัฐบาลเตือน ระวังประชาชนเบื่อจนเรียกทหารออกมายึดอำนาจ นะครับนายวิสุทธิ์ ชัยนรุณสส บัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลได้ให้สัมภาษณ์ เรื่องความวุ่นวายในสภาเกี่ยวกับเสนอยติด่วนเรื่องของแผ่นดินไหวการเสนอเลื่อนร่างพรบ ธุรกิจ สถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ซึ่งขึ้นมาเป็น บัญญัติแรกในสัปดาห์นี้นะครับที่ผ่านมาซึ่งต่อมาก็เลื่อนไป นะครับ บอกว่าเขาตั้งข้อสังเกตนะครับบอกว่ามี นายทุน เร่งเดินหน้าเพราะมีนายทุนอยู่เบื้องหลังนะเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มีนายทุน ยังไม่ทันออกกฎหมายนายทุนจะออกแล้วเหรอนะครับ อย่าถือว่า Entertainment Complex นะครับ อย่าลืมว่า Entertainment Complex วันที่ 28 มีนาคม 2567 สภาจะรับทราบผลการศึกษามาแล้วตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคม 2567 แพทองธารได้มีการออกแถลงการมีการฟังความคิดเห็นระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 14 กุมภาพันธ์ มีประชาชนแสดงความคิดเห็น 70,000 กว่าคน 80% เห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้จะออกมาใช้เวลาอย่างน้อย 6 เดือน มีนายทุนหน้าโง่ที่ไหนมาจ่าย อย่าจินตนาการมากเกินนะครับ ก็คาสิโนมีแค่ 10% ที่พูดว่าตั้งคาสิโนต้องพูด ให้หมดว่ามีอะไรบ้างทำให้เศรษฐกิจต้องมีการลงทุน สร้างสวนน้ำที่ประชุมโรงหนังอย่างเดียวนะครับ และถ้าไม่มีคาสิโนอยู่ด้วยใครจะมาลงทุนอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ที่เขาคิดว่ามีกำไรคนไทยไม่ได้เข้าไปง่ายๆ ต้องลงรายละเอียดฝ่ายค้านนะครับก็เข้ามาเป็นกรรมาธิการด้วย นะครับสามารถตรวจสอบตีแผ่ประชาชน เห็นได้ขอให้เข้ามาร่วมสร้างเงื่อนไข ในกฎหมาย สำหรับการเข้าไปใช้บริการได้และถ้ามันเลวร้ายดูไบนะคงไม่ตั้งถึง2แห่ง หรอก จะบอกเปิดบ่อนคาสิโนเสรีบ้าบอคอแตก พูดความเท็จทั้งนั้นนะฮะแล้วก็เตือนฝ่ายค้านว่าอย่าใส่ร้ายแล้วก็จะเป็นการเรียกทหารออกมาในขณะที่ อีกคนหนึ่งฮะที่น่าสนใจก็คือ ภูมิธรรมเวชยชัย นะครับก็ชี้ควรใช้กลไกของสภาถก ความเห็นเรื่อง Entertainment Complex มองเป็นการสร้างเม็ดเงินมากขึ้น รับมือกำแพงภาษีนะครับที่โดนทรัมป์นั้นคว่ำบาตรในขณะที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม นะครับที่ปรึกษา ประธานยุทธศาสตร์ของพรรค ไทยภักดีก็บอกว่าตอนนี้มั่นใจนะว่ามีการตกลงกับนายทุนเป็นที่เรียบร้อย ในเชิงปรากฏการณ์เรื่องของ Entertainment Complex นะครับ ก็ตอนนี้ฝ่ายค้านก็ประกาศชัดเจนนะถ้าผ่านขึ้นมาเขาก็จะลงถนนออกมาชุมนุมประท้วงตอนนี้ผู้ชุมนุมประท้วงที่มี2สีทั้งเหลืองทั้งแดง ออกมาชุมนุมประท้วงนะครับแกนนำทั้งสองฝ่ายต่อต้านรัฐบาลอุ๊งอิ๊งโดยนำเรื่องของ Entertainment Complex มาเป็นประเด็นก่อนหน้านี้นำเรื่องของชั้น 14 มาเป็นประเด็นจุดไม่ติด แต่นำเรื่องของ Entertainment Complex มาจุดนะฮะก็หวังว่าจะติด ฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐก็ประกาศชัดเจนฮะถ้าผ่านเมื่อไหร่นะฮะก็จะมาลงถนนทันที ผมเรียนหุ้นส่วนฮะภูมิธรรมบอกว่าเรื่องของ Entertainment Complex เนี่ยนะครับจะเอามาสู้กับทรัมป์ที่ขึ้นภาษี ผมเรียนหุ้นส่วนแก้ไม่ได้หรอก และอย่างคือ Entertainment Complex นะครับ ต้องใช้เวลาอีกหลายปีฮะไม่ใช่วัน2วันปี2ปีเสร็จอีกหลายปีกว่าจะเสร็จรัฐบาลนี้ตายและเกิดใหม่ไม่รู้กี่รอบภูมิธรรมตอนนี้ถ้าเสร็จเนี่ย ภูมิธรรมผมว่าคงตายไปแล้วล่ะนะฮะเพราะต้องใช้เวลาอีกนานถ้าออกมาเป็นกฎหมายจริงๆนะ ออกมาเป็นกฎหมายซุปปุ๊บได้รับอนุญาตหุ้นส่วนคิดดูก่อสร้างไงอีกนานไหมล่ะไม่ใช่วัน2วันปี2ปีเสร็จพูดกันเป็น10ปีขึ้นไปนะ นั่นหมายความว่ากำแพงภาษีจะแก้ทันทีไหมแก้ไม่ได้ นะครับ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ที่ผมเรียนตลอดในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงคือเขาจนกระดานละเขาไม่มีปัญญาละ GDP ตอนนี้นะครับหลังจากที่มีการโดนกำแพงภาษีขึ้นมา 37% GDP ที่บอกว่าจะ 2.4 นะสมัยพลเอกประยุทธ์ 4.5 ตอนนี้เหลือเพียง 1.4 เท่านั้นไปไม่รอดละจนกระดานละ นะครับส่วนที่มีการวิตกของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับแล้วก็วิปรัฐบาลบอกว่ามันเป็นการเร่งปฏิกิริยาให้ทหารออกมาจริงไหมจริง นะครับสถานการณ์ตอนนี้ นะครับ ก็มีการประเมินกันนะ พลโทณัฐเดชก็ ประเมินว่าทักษิณพลาดนะครับคราวนี้พูดกันละกลัวรัฐประหารละนะเห็นไหมฮะการเมืองมันงวดงวดงวดเข้ามาทุกทีละ ทุกอย่างมีเวลาของมันนะการเมืองก็มีเวลาของมันนะตอนนี้ใกล้เวลาเข้ามาทุกทีผมเรียนหุ้นส่วนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนต้อง ใจเย็นๆฮะ ทุกอย่างมีเวลาและมีเหตุผลมั่นใจยืนยันฟันธงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เรา มีสิ่งที่ใครไม่มี ที่สั่งที่สมนานปี ที่ส่งต่อมาถึงเรา ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ประวัติศาสตร์นั้นยืนยาว
เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เอยเป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
เรา ยึดเหนี่ยวกันไว้แน่นหนา ด้วยสิ่งเคารพบูชา ชาติศาสนาสถาบัน
รักครอบครัวดูแลใกล้ชิด เอื้อเฟื้อเจือจานญาติมิตร เราฝากความรักให้กัน
พวงมาลัยในมือของยายลูกหลานต้องเอามาไหว้ มากราบมากอดขอ พร
น้ำอบไทยในคันใบ น้อย ลอยมะลิดอกไม้กลิ่นหอมชื่นใจ
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้
ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหายตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย เราคือคนไทย
เรา รู้สึกอิ่มเอมหัวใจ ที่ใครก็รักเมืองไทย เขาอยากจะมาหาเรา
เรา ได้อยู่อาศัยได้กิน ต้องทดแทนคุณแผ่นดิน สำหรับทุกๆเรื่องราว เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่า ที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินพื้นนี้นั้นมีแต่ให้
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินพื้นนี้นั้นมีแต่ให้ ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหาย
ตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย
เราคือคนไทย